สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าที่เอ่ออยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้ติดโควิด ต้องการรู้ว่าเออบริษัททีโบรนะหรือว่าบ้านผาสูตรเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนก็ตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะคะ อันนี้ให้ดูเรามาพาชมดูโรงงานกันนะคะ อยู่ที่ถนนอ่อนนุชอ่ะเดี๋ยวเราเดินตามกันเข้ามาเลย อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ อันนี้เราเข้ามาด้านในโรงงานแล้วนะคะ ก็จะให้เห็นว่าเออทางบริษัทเราเนี่ยมีสต็อกของนะคะที่พร้อมส่งให้กับลูกค้าเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี เอ็น ซี นะคะเนี่ยอ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น ที บี ซี หนึ่งสามสองห้า นะคะหนึ่งสอง สามสี่ตัวนะคะเอ่อที่เห็นอย่างนี้เนี่ยมีลูกค้าจองแล้วนะคะมีลูกค้าจองบางส่วนแล้วก็รอรอรอส่งนะคะเอ่อเครื่องสีเหลืองๆนี้ก็จะเป็นเครื่องพลาสมานะคะสำหรับตัดเหล็กที่ลูกค้าสอบถามมาว่าเออ จะต้องการทำงานสำหรับงานตัดเหล็กฉลุเหล็กไอ้ตรงนี้นี่เห็นรกๆตรงนี้นี่คืองานงานงานตัดนะคะตัวเครื่องนี้ที่เรามีเนี่ยคือจะเป็นเครื่องโชว์นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น ซี เอ็น ซี สองหัวนะคะเห็นไหมคะหัวหนึ่งหัวสองนะคะ เอ่อเรามาโชว์งาน อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องโชว์ของตัวสี่หัวนะคะจะมีหนึ่งสองสามสี่ตัวตัวที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมคะแกนมันจะยาวออกมาหัวด้านข้างเนี่ยคือจะเก็บแกนพักแกนเพราะว่าเราทำงานแค่สามหัวถ้าเราต้องการทำงานสองหัวเราก็พักพักหัวหนึ่งอะเอาไว้ทางแกนทางนี้ก็ได้ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสองหัว เอ่ออีกเครื่องหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องโชว์ ให้เห็น อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสองหัวเหมือนกันนะคะตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งสามสองห้าก็คือรองรับวัสดุอยู่ที่เมตรสามสิบ อ่าเมตรเมตรคือหนึ่งสามคือเมตรสามสิบสองห้าก็คือสองเมตรห้า ก็หมายความว่าหน้าโต๊ะเนี่ยอยู่ที่หนึ่งสามสองห้าแต่ว่ารับเอ่อรองรับวัสดุอยู่ที่เอ่อขนาดไม้อัดนะคะ แต่เครื่องนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งห้าสามศูนย์ก็คือรองรับวัสดุอยู่ที่ความยาวสามเมตรนะคะ เอ่อสต็อกเราก็ยังมีบริเวณตรงนี้ด้วย อันนี้ก็คือสต็อกสต็อกของเรา ค่ะลูกค้าสนใจ เอ่อเพิ่มงานต้องการลงเครื่องทันทีหรือว่าลูกค้าเดิมที่ที่มีงาน เร่งด่วนแล้วต้องการลงเครื่องทันทีเนี่ยก็สามารถมาที่บริษัทเราแล้วก็สั่งของแล้วก็ส่งให้ในวันรุ่งขึ้นได้เลย นะคะโอเคค่ะ